ค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมอก็จะมาปรับแก้นะคะ งานฟิลเลอร์ จากที่คนไข้เนี่ยเคยฉีดบริเวณช่วงคางมานะคะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าคางคนไข้เนี่ยดูยาวนะคะ ใบหน้าดูได้สัดส่วน แต่ว่าบางทีเนี่ยมันดูดุหรือว่าขาดความอ่อนหวานไปบริเวณช่วงคางค่ะ วันนี้นะคะหมอจะใช้โปรแกรมตัวฟิลเลอร์เนี่ยเข้ามาปรับแก้เพิ่มเติมค่ะ โดยหมอจะแต่งบริเวณช่วงคางให้คนไข้ใหม่นะคะ ให้มีความละมุนขึ้น โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องสลายคางเดิมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์หลังการปรับแก้ด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์ขั้นสูงกันค่ะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์หลังจากที่หมอปรับแก้ไขนะคะ ในส่วนของบริเวณช่วงคางเนี่ยให้ดูละมุนขึ้นทันทีนะคะหลายคนนะคะที่อาจจะเคยฉีดฟิลเลอร์บริเวณช่วงคางมาเรารู้สึกว่าใบหน้าเราไม่ละมุนเนี่ยจริงๆเราก็สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ หมอใช้ฟิลเลอร์เข้ามาปรับแก้นะคะ บริเวณตรงช่วงร่องนะคะ ให้ไม่เกิดรอยต่อระหว่างช่วงแก้มกรอบหน้า แล้วก็บริเวณช่วงคางค่ะทำให้ใบหน้าของคนไข้เนี่ยดูมีความละมุนอ่อนหวานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คางก็ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ